สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์ SKMEI กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเป็นเรือนที่ผมเนี่ยลองซื้อมาดูนะฮะเพราะว่าเกิดความสงสัยมากๆนะครับว่านาฬิกาที่ราคาแบบหลัก 10 บาทมันจะเป็นยังไงนะฮะก็เรือนนี้นะครับบอกราคาก่อนเลยนะฮะว่าซื้อมาจากใน Lazada เนี่ยในราคา 30 บาทถ้วนนะครับฟังไม่ผิดนะฮะ30 บาทถ้วนนะครับโดยที่ทางแบรนด์นี้เนี่ย SKMEI เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะอ่านว่าอะไรนะฮะแบบถูกต้องนะเขาก็จะมีนาฬิกาหลายเรือนมากๆในร้านของเขานะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยถ้าดูจากรูปนะดูดีมากๆนะครับแล้วก็ดูน่าสนใจอยู่หลายเรือนเลยทีเดียวนะฮะแต่ผมก็มาเตะตาอยู่เรือนหนึ่งนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นมาแค่30 บาทจริงๆนะครับก็ด้วยความสงสัยนะฮะก็เลยสั่งมาลองดูนะคือแบบอยากจะเห็นเหมือนกันว่านาฬิการาคาหลัก10 บาทเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะที่อยากจะเล่าก่อนนะครับก็คือตอนที่นาฬิกามาส่งนะฮะเราก็จะคิดว่าโอเคมันก็คงจะมาใน packaging ที่แบบมันเป็นแบบ packaging นาฬิกานะครับผมก็ซื้อนาฬิกามาเยอะนะก็จะพอนึกภาพออกนะฮะแต่ว่าเรือนเนี้ยพอมาส่งนะครับเพื่อนๆมันมาอยู่ในถุงพลาสติกเลยแล้วก็ไม่มีอะไรห่อเลยนะครับคือแบบมาอย่างนี้เลยนะมาแบบตัวเปล่าๆเลยอะไม่มีแม้แต่พลาสติกชิ้นเดียวที่จะมาแปะอยู่บนตัวนาฬิกานะฮะแล้วก็พอหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูนะครับตอนแรกก็เห็นรอยนะฮะรอยตามนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าปัดดำๆเนี่ยจะมีแบบรอยขีดข่วนแบบพวกอันเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็โอเค ก็คงแบบขนส่งมาเจอแรงกระแทกอะไรนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวยังไงลอกฟิล์มมันก็คงจะใสๆแหละนะครับพยายามจะแกะนะฮะ แกะไปแกะมานะครับไม่เจอฟิล์มเลยนะครับกลายเป็นว่าไอ้รอยที่เราเห็นเนี่ยมันคือรอยบนเนื้อกระจกจริงๆนะครับคืออันเนี้ยสภาพเนี้ยมันเป็นสภาพที่ได้มาตั้งแต่ day one หรือว่าวันแรกที่ซื้อเลยนะครับมาอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆนะก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าด้วยราคาผมก็แบบคงไม่ได้อยากจะมาส่งเคลมอะไรนะฮะก็เอามารีวิวให้เห็นเลยแหละว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยลองพิสูจน์ให้ดูนะฮะว่าเช็ดๆแล้วเนี่ยมันไม่ออกนะมันเป็นรอยที่ฝังลงไปบนเนื้อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบโอเคมันก็ประมาณเนี้ยนะครับนาฬิการาคาประมาณ30 บาทแหละนะฮะส่วนต่อมาเนี่ยคือเรื่องของวัสดุภาพรวมนะฮะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าในเว็บไซต์ของเขาอะหรือว่าบน Lazada นะครับแบรนด์เนี้ยรูปภาพมันจะดูดีมากนะฮะซึ่งเรือนเนี้ยทรงของเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองหมุนดูนะฮะเราก็จะพอนึกออกนะว่ามันก็ไปก๊อปมาจาก Apple Watch นะครับด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีแบบ digital crown นะฮะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะแบบเรียบๆเลยนะแล้วก็ลักษณะการสไลด์สายเข้านะฮะแม้แต่ตัวด้านหลังเนี่ยก็ทำมาแบบเนียนๆเป็นตัวเซนเซอร์ heart rate อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่อันเนี้ยวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะฮะซึ่งแบบเป็นพลาสติกแบบราคาถูกๆเลยอะแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยมีความแบบกรอบบางมากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราออกแรงบีบเยอะๆหน่อยเนี่ยผมรับรองว่ามันแบบแตก crack แน่นอนนะฮะส่วนตัวสายเนี่ยก็ให้มาเป็นซิลิโคนนะครับซึ่งวัสดุซิลิโคนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือมันก็มีความแบบหนืดๆเด้งๆนะครับไม่ได้แบบนุ่มลื่นอะไรนะฮะ แต่ก็ถือว่าใส่ใช้งานได้นะฮะ ซึ่งซิลิโคนเนี้ยเกรดไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าแบบมันจะมีผสมสารอะไรบ้าง จะมีอันตรายมีสารตกค้างไหมอันนี้ตอบไม่ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าวัดดวงแล้วก็แบบวัดใจกันล้วนๆเลยนะฮะ วัสดุภาพรวมเนี่ยจริงๆผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะฮะ แต่ว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดบนรูปเว็บไซต์เขาอะมันไม่ได้ดูดีขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้านขวานะฮะหลายๆอย่างที่เขาโชว์ในรูปนะ ผมก็พอจะเดาได้แหละว่าเขาก็คงไปเอารูปของ Apple Watch มานะครับ แล้วก็มีการ retouch ปรับสีปรับแสงอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ คือดูอย่างฝาหลังหรือว่าดูแบบพวกน็อตสกรูอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราเห็นในรูปอ่ะมันก็จะแบบคนละแบบเลยนะ ไม่เหมือนกับในของจริงอย่างสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะแบบใครที่คาดหวังว่าโอ้โหในรูปดูดีมากนะครับโอ้30 บาทได้ขนาดนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าตัวจริงเนี่ยไม่ใช่นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันมีความแปลกๆหน่อยก็คือเรื่องของสายนะครับ สายอ่ะเราสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ได้เลยนะฮะ ไม่มีระบบล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็บางเส้นเนี่ยมีความหนืดนะฮะ บางเส้นก็ลื่น อย่างด้านบนเนี่ยคือสไลด์แบบค่อนข้างจะลื่นนะ มีโอกาสที่มันจะหลุดมือออกมาเองเหมือนกันนะฮะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะหนืดๆแข็งๆเลย ขยับแบบค่อนข้างจะยากเลย อันนี้แน่นหนาดีนะฮะ อ่ะอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะครับ คือมันพุ่งออกมาแล้วนะครับ ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ เมื่อกี้ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะฮะ ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับ ต้องบอกว่าใช้ดูเวลาได้จริงๆนะฮะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหน้าปัดมันจะไม่ขึ้นอะไรมาเลยนะฮะ เรือนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่สมาร์ท Watch นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะว่าแบบโอ้โหราคานี้ได้สมาร์ท Watch นะฮะ มันเป็นนาฬิกาดิจิตอลทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาจะดูเวลาเนี่ยต้องกดที่ปุ่มขวาบนแบบนี้นะครับ กดหนึ่งทีปั๊บ มันก็จะแสดงหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเป็นไฟ LED ส่องมาจากด้านล่างนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าดูได้ชัดเจนดีนะ เวลามันจะแบบขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะ fade ไปนะครับ ต้องแบบคอยกดอยู่เรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดเราจะดูเวลาไปแบบยาวๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูเวลาได้อย่างเดียวนะฮะ ดูเดือนกับดูวันได้ด้วยนะฮะ กดไป2ทีเนี่ยก็จะเป็นเดือนกับวันนะฮะ กดไปอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นวินาทีแบบนี้นะครับ แล้วพอกดไปอีกทีนึงปั๊บเนี่ยก็จะกลับมาเป็นหน้าดูเวลาหลักๆนะครับ ฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมีอยู่แค่ 3 หน้าจอเลยนะฮะ ส่วนการตั้งค่าเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยปุ่มตรงนี้นะครับ ก็กดค้างกดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้ตั้งค่าไม่ยากเท่าไหร่ ลองไปเล่นๆดูได้นะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ขนาดซ้ายขวาเนี่ยอยู่ที่ 36 มิลนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.7 มิล แล้วก็ lug to lug เนี่ยวัดจากส่วนที่แบบสายมันยื่นที่สุดเลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 50 มิลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะฮะ คือจริงๆวิธีการใส่เนี่ยจะคล้ายๆกับสาย Apple Watch เลยนะครับพอขึ้นข้อแล้วออกมาประมาณนี้เลย คือก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่เนียนเป็น Apple Watch ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารูปทรงลักษณะการโค้งภาพโดยรวมเนี่ยมันก็คล้ายๆ Apple Watch เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดมองแบบระยะแบบปกติอะถ้าไม่ได้มองไกลมากจริงๆอะมันก็จะดูออกทันทีนะว่าแบบมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าวัสดุต่างๆนานานะฮะ ทั้งตัวจอที่แบบเป็นพลาสติกแบบถูกๆเลยนะครับ มีขอบนูนๆ มีความแบบเส้นๆนำสายตามาดูไม่เรียบร้อยอะไรแบบนี้มันโผล่มาเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะว่ามันเทียบกันไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยมันจะทำมาล้อเลียนมาทางนี้นะครับ การใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าดูเวลาอย่างเดียวล้วนๆนะฮะ วันท่งวันที่เนี่ยเอาจริงๆไม่ค่อยได้ดูหรอกนะครับ เพราะว่ามันต้องมาคอยกดคอยอะไรอย่างเงี้ย มันจะวุ่นวายเกินไปนะฮะ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงมาเลยนะฮะ เรื่องการกันน้ำเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่านาฬิกาแบบนี้ มันจะกันน้ำได้นะครับ บนเว็บเขาก็ไม่ได้มีการ mention ถึงเรื่องการกันน้ำไว้ด้วยนะฮะ ยังไงก็เลี่ยงน้ำไว้หน่อยนะครับ ผมว่าเจอน้ำปั๊บเนี่ยดับแน่นอนนะครับ โดยรวมเลยเนี่ยถ้าถามว่าเป็นนาฬิกาที่คุ้มไหมตอบไม่ได้เลยนะ เพราะว่า 30 บาทเนี่ยมันถูกมากอะ่ะ คือแค่ค่าส่งอ่ะก็ 23 บาทแล้วนะครับ นาฬิกา 30 บาทเนี่ยคือเกือบๆจะเท่าค่าส่งแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นนาฬิกาขำๆที่แบบเราจะซื้อมาแบบให้เด็กใช้หรือว่าเอามาใช้ในบางโอกาสที่แบบมันไม่ได้จริงจังมากจริงๆนะฮะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะ สมมุติว่าเราจะไปแคมปิ้งหรือไปในที่ที่แบบกลัวนาฬิกาหายอ่ะเราซื้อพวกนี้ไปใส่นะครับ เอาแบบชั่วคราวอ่ะสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ 2-3 อาทิตย์ หรือไปในที่ที่แบบจะเจอแรงกระแทกนะฮะ ไปขึ้นรถไฟเหาะไปเล่นสวนสนุกตีลังกาอะไรที่ที่แบบนาฬิกามันมีโอกาสจะพังนะครับ เราใส่พวกนี้ไปอ่ะผมว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการใช้งานเรือนพวกนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่จะซื้อไปใส่แบบชีวิตจริงนะฮะ ใส่ไปทำงานใส่ไปทั่วไปเนี่ย ผมอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันดูปั๊บเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จริงๆนะครับ ทั้งเรื่องริ้วรอย ทั้งเรื่องความไม่เนียบ ทั้งเรื่องความแบบดูปลอมๆในทุกๆอย่างของมันนะฮะ มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะมากกับการใส่ใช้งานทุกวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบชั่วคราวอ่ะ คือผมมองนาฬิกาเรือนนี้เหมือนเป็นกล้องถ่ายรูปแบบที่มันเคยใช้แล้วทิ้งอ่ะในอดีตนะครับ แต่เรือนนี้มันก็ไม่ต้องทิ้งขนาดนั้นก็ได้นะฮะ แค่แบบเอาไปใส่ในบางสภาวะที่มีความเสี่ยงต่อนาฬิกาเราเท่านั้นเองนะฮะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยจะใส่ไปแบบเที่ยวต่างประเทศในที่ที่แบบโจรเยอะๆอ่ะนะครับ โจรชุกชุมมากๆ มีข่าวโจรวิ่งราวฉกทรัพย์บ่อยๆนะฮะ ใส่อะไรแบบนี้ไปอ่ะก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูเป็น option กันก็ได้นะฮะว่าจะซื้อมาใช้งานดีไหมช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าก็คงเอามารีวิวให้ดูนี่แหละ แล้วก็แบบคงไม่ได้ใส่อะนะครับ ก็คงจะให้ลูกให้หลานให้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ยังไงใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ด้วยใต้คลิปนะครับ ราคา 30 บาทถ้วนนะฮะ บางช่วงนะมีเซลล์ด้วยนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังมากเลย เหลือ 27 บาทอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ ราคานี้แบบจะเท่าๆค่าส่งอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ